สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วง LALIGA UPDATE อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับฤดูกาล 2024-2025 เพิ่งจะเปิดฉากกันได้เพียงแค่ 4 นัดเท่านั้นนะครับ แต่เรอัลมาดริดนั้นวางแผนถึงการลงตลาดในซัมเมอร์ 2025 เรียบร้อยแล้วนะครับ มีข่าวออกมาว่าเรอัลมาดริดนั้นเตรียมคว้า 3 นักเตะดังเข้าทีมในช่วงตลาดซื้อขายปีหน้า คนแรกเลยครับคือเฟเรนเวียตครับเฟเรนเวียตเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่ต้องบอกว่าเล่นหน้าลายได้ดี แล้วก็เป็นนักเตะที่มีความเป็น playmaker สูงนะครับแต่ถามว่า เอ๊ะ แล้วมาดริดจะเอาพื้นที่ตรงไหนยัดเวียตลงไปในทีมเนี่ย ลองจินตนาการดูครับ ณ เวลานี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าหลังจากจบซีซั่นนี้ เมื่อโมดริชย้ายออกไปจากทีม เมื่อดานี่เซบายอสย้ายออกไปจากทีม นั่นแหละครับ เราจะเห็นได้ว่ามันมี space มากพอสำหรับนักเตะในสไตล์อย่างฟลอเรียนเวียตครับ ส่วนอีก 2 คนนะครับ ก็คืออัลฟองโซเดวีสซึ่งเป็นแบ็คความเร็วจัดจากทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ อีกคนหนึ่งต้องบอกว่าคือฮาม่าครับ เป็นผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวา จะเห็นได้ว่ามาดริดเนี่ยมีผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คซ้ายเนี่ยอยู่พอสมควรแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฟรานกาเซีย แฟกลองเมนดี้ หรือแม้กระทั่งดาวิดอาราบา ก็โยกไปเล่นแบ็คซ้ายได้ เอโดโดกามาวิก้าก็โยกไปเล่นแบ็คซ้ายได้ แต่ถ้าว่าในตำแหน่งแบ็คขวามีแค่ดาริกาบาคารแล้วก็เกซุสบาสเกตเท่านั้นนะครับ และทั้งคู่ก็อยู่ในวัยที่ใกล้เคียงกัน 32 แล้วด้วยกันทั้งคู่ นั่นจึงทำให้มาดริดมองว่าถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะต้องมีการเสริมแบ็คขวาดีๆ เจ๋งๆ สักคนหนึ่ง นั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ทั้งเทรนต์และอัลฟองโซเดวีเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือกำลังจะหมดสัญญากับทีมในฤดูกาลนี้ และเมื่อขึ้นปีใหม่ 1 มกราคมเป็นต้นไป สามารถที่จะเจรจากับสโมสรไหนก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ความเป็นไปได้ระหว่างเทรนต์กับเรอัลมาดริดนั้นเอาไว้เดี๋ยวเราค่อยมาขยายความกัน แต่เบื้องต้นนี้คือเป้าหมายหลักๆของเรอัลมาดริดนะครับในซัมเมอร์ปี 2025 ซึ่งจะใช้งบประมาณในการซื้อนักฟุตบอลอยู่ที่ 100 ล้านยูโร 100 ล้านยูโรสำหรับฟลอเรียนเวียตและที่เหลือฟรีครับอัลฟองโซเดวีและก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแต่อาจจะต้องจ่ายในเรื่องของสายฟรีให้กับนักเตะบ้าง